สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้ะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้นำแนวทางมาแบ่งปันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 19 เดือน 11 2564 ก่อนที่จะรับชมแนวทางเฮาก็มาเบิ่งผลเนาะจ้ะผลที่ออกของวันที่ 17 เนาะผลที่ออกวันที่ 17 เนาะจ้ะ6ตัวเนาะจ้ะ6ตัว 4 4 0 1 2 5 เนาะ5ตัว 4 0 1 2 5 4ตัว 0125 เนาะจ้ะเพราะว่าแอดกาสรุปไป3ชุดเลยเนาะจ้ะชุด 6 ตัว 4 ตัว 5 ตัวเนาะเพราะว่าบางพื้นที่เพิ่นก็เล่นบ่คือกันเนาะเพื่อมี FC อยู่ในนี้เพิ่นเล่น5ตัวนำเนาะจ้ะ5ตัว4ตัว6ตัวเนาะจ้ะเพราะว่า บางพื้นที่ก็เล่นบ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวแอดก็สรุปให้ไปถึง3ชุดเลยเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มาเบิ่งผลสรุปกันเลยเนาะจ้ะว่าแนวทางที่แอดให้เข้าตัวใดเนาะ ส่วนชุด 6 ตัวเนาะจ้ะ6ตัวก็จะมีล่างเนาะล่าง 44 กับ 01 เนาะ44 กับ 01 44 เฮานี่บ่มีเนาะจ้ะเนาะเข้าแต่เด่นเนาะเด่น 4 ส่วนตัวเจาะหลุดเนาะจ้ะ ส่วน 01 01กับบ่มีเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าตัวเด่นเฮาบ่มี1เนาะจ้ะมีแต่0กับเข้า0เนาะจ้ะ ส่วน0ก็มีแต่05 07 03 04เนาะกะหลุดไปเนาะจ้า25บน25บนเฮาก็มีแต่เด่นหาเนาะเด่น5ส่วน25เฮาก็บ่มีเนาะจ้ะเพราะว่าในตัวเด่นเฮาก็บ่มี2เนาะเพราะว่าแอดเฮ็ดให้ ในชุดตัวเด่นนี่เป็นชุดจับวินเนาะจ้ะก็บ่มีเนาะจ้ะ25มีแต่5335เนาะกะหลุดไปเนาะจ้า ส่วนชุด5ตัวเนาะจ้ะชุด5ตัวล่างเนี่ยเป็น40เนาะจ้ะ40เข้า04เนาะจ้ะได้04ตัวเน้นเนาะเพราะว่า FC บางท่านเพิ่นก็อาจจะเรียนหาตัวเนาะจ้ะถ้าเรียนหาตัวก็คือเขาเนาะจ้ะเนาะเขา0440เนาะจ้ะส่วนในตารางวันก็มีเนาะจ้ะเนาะ ก็เขาอยู่เนาะจ้ะ4004ในชุด5ตัวเนาะส่วนชุด4ตัวเนาะจ้ะ4ตัวนี่ก็บ่เขาเนาะจ้ะเนาะ0125ก็หลุดไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สรุปตัวเด่นเท่ากับเขา045เนาะส่วนวิ่งรูดก็รูดเนาะจ้ะเพอแอดให้6เนาะถ้าพี่น้องท่านใดนำ0นำ4นำ5ไปรูดก็ได้เนาะจ้ะถ้ารูด0ก็เข้า01เนาะจ้ะ0104เนาะถ้ารูด4เนาะจ้ะรูด4ก็มา4440เนาะจ้ะ ส่วน25นี่บ่เข้าเนาะอ๋อถ้ารูด5ก็เข้าเนาะจ้ะ5225เนาะ ส่วน3ตัว3ตัวนี่ก็รูดนะจ๊ะบ่เข้าเนาะ4ตัว4ตัวก็หลุด กะยินดีน้ำพี่น้องที่เพิ่นนำแนวทางในชุดหาตัวเนาะจ้ะไปเป็นแนวทางเนาะแต่ถ้าชุด6ตัว4ตัวนี้บ่เข้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากะหลุดไปเนาะจ้ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเอามาตามต่อรุ่นต่อของวันที่18เนาะ กะแนวทางมีเขามีหลุดเนาะจ้ะกะวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะก่อนที่จะนำไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะเพราะว่ากะเป็นเพียงแค่แนวทางกะแอดคิดคำนวณได้กะแค่อยากนำมาแบ่งปันให้พี่น้อง FC ได้รับชมเนาะจ้ะก่อนที่จะรับชมแนวทางก็มาฟังคำเตือนเนาะจ้ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิงผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 19 เนาะเฮ็ดให้เด่นที่ 2 6 1 4 7 8 ส่วนวิ่งรูด แอดให้วิ่งรูดที่ 6 คือเก่าเนาะจ้ะเนาะวิ่งรูดที่ 6 ส่วนชุดจับวินเนาะจ้ะ 6 1 6 8 4 6 6 7 2 6 7 1 8 7 2 4 4 1 4 7ส่วนชุด 3 ตัวแอดก็จะให้ไป 3 ชุดเนาะจ้ะ4 ตัวก็ให้เป็น4ให้เป็น 3 ชุดคือกันเนาะก็จะมี 2 6 1 4 2 6 1 4 7 4 2 6 1 7 4 2 6 6 1 4 7 3 ตัว 4 ตัวแอดกะให้ไปเป็นแนวทางนะจ๊ะเพื่อมีตัวมักตัวชอบกะหยิบจับไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะเพื่อมีพี่น้องมักเนาะจ้ะแอดก็เลยจับออกมาให้เนาะถ้าบ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะส่วน2ตัวเนี่ย2ตัวนี่แอดก็ให้ในตัวเด่นเป็นชุดจับวินเนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบเนาะที่แอดจับคู่ออกมาให้แอดจับออกมาให้10คู่เนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็จับเองได้เนาะจ้ะเนาะถ้าพี่น้องท่านใดเล่นชุด5ตัว6ตัวหรือว่า4ตัวก็สามารถจับได้เลยเนาะเพราะว่า3ตัว4ตัวแอดก็จับในชุดตัวเด่นเลยเนาะจ้ะวิ่งรูดแอดให้วิ่งรูดที่6เนาะจ้ะถ้าบ่มัก6ก็เป็นตัวอื่นก็ได้เนาะจ้ะมี2มี4มี1มี8มี7เนาะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปรูดไปวิ่งเลยเนาะจ้ะสายรูดวิ่งเนาะส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะตัวเน้นเนาะแอดมัก6116เนาะจ้ะ4664 2662 7117 4774เนาะ ส่วนชุด3ตัว261เนาะ4261ชุด3ตัว4ตัวนี่ก็ขอให้มาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าในรอบนี้เนาะขอให้แตกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แนวทางที่แอดให้เนาะจ้ามีตัวมักตัวชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้า3ตัว4ตัวชุด2ตัวเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าบ่มักบ่ชอบก็จับในตัวเด่นที่แอดให้ได้เลยเนาะจ้า ก่อนที่จะออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ากดติดตามกด Subscribe เนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไป สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเนาะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าสวัสดีค่ะ